สวัสดีครับทุกคนและทุกๆคนคลิปนี้นะครับผมจะมาสอนทำแกงกะหรี่มะเขือยาวเนื้อสับ หรือถ้าเรียกแบบภาษาอุรดูก็คือแกงเคียมามะเขือยาว ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูส่วนผสมและเริ่มลงมือทำได้เลยครับ มะเขือยาวมะเขือยาวเนี่ยคุณหั่นเสร็จแล้วแช่น้ำเกลือไว้ วิธีหั่นก็หั่นแบบนี้เนาะ หั่นชิ้นพอดีพอดี เนื้อบด เนื้อบดนี่ใช้เป็นเนื้ออะไรก็ได้นะครับเนื้อวัวเนื้อควายได้หมด ส่วนผสมเครื่องแกง พริกผงอินเดีย ขมิ้นผง มาซาล่า ผงกะหรี่ ขิงสด กระเทียมกลีบ มะเขือเทศ หอมแขก ส่วนผสมผักที่ใส่ในแกง ต้นหอม มะเขือเทศ มันฝรั่ง มันฝรั่งเนี่ยครั้งนี้ผมหั่นเป็นชิ้นเล็ก แล้วพอหั่นเสร็จแล้วก็ แช่น้ำเกลือไว้ ส่วนผสมเครื่องปรุงรส เกลือ เกลือนี่ใช้เป็นเกลือแกงเนาะ ผงปรุงรสฟ้าไทยรสไก่ซองสีชมพู นมสด น้ำมันเนย น้ำเปล่า เริ่มจากบดพริกแกง ใส่หอมแขก มะเขือเทศ ขิง กระเทียมกลีบ จากนั้นใส่น้ำ ใส่น้ำเนี่ยเราจะใส่แค่ให้พอปั่นได้ ก็คือใส่สักหนึ่งส่วนสามของ ส่วนผสมเนาะ ปั่นรวมกันเรียบร้อย ไฟเนี่ยใช้ไฟกลางไปทางอ่อน จากนั้นใส่น้ำมันเนย จากนั้นใส่ เครื่องแกงที่ปั่นรวมกันไว้ แล้วก็ผัด คุณดูนะครับให้คุณสังเกตเอาว่าถ้าไฟที่พอดีเนี่ยตอนที่คุณผัด เครื่องแกงกับน้ำมันน่ะจะต้องเดือดประมาณนี้ ผมผัดมาได้เจ็ดนาทีเนาะจนเป็นขี้โลก็คือน้ำมันเนี่ยแยกจากพริกแกงแล้วน้ำมันเนี่ยเป็นสีเดียวกับพริกแกง เราก็จะใส่พริกผงอินเดีย แล้วก็ผัดต่อ ใส่พริกมาได้หนึ่งนาที เราก็จะใส่เนื้อ คุณสังเกตนะครับ สีของพริกแกง สีของน้ำมัน เราก็จะใส่เนื้อ เนื้อบด จากนั้นก็ผัด ผมใส่เนื้อมาได้ สามนาที เนื้อก็เริ่มสุก คือเนื้อเนี่ยเริ่มเปลี่ยนสีเนาะ แต่ยังไม่สุก หรือเนื้อสุกประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เราก็จะใส่เครื่องเทศที่เหลือ ใส่มาซาล่า ใส่ขมิ้น ใส่ผงกะหรี่ จากนั้นก็ผัด ผมผัดเนื้อกับเครื่องเทศมาได้ สามนาที ก็จะใส่มันฝรั่ง ผัดเนื้อกับเครื่องเทศของผมเนี่ย คือผัดจนน้ำมันลอย ผัดมาได้สามนาที จนมันฝรั่งเปลี่ยนสี เราก็จะใส่มะเขือยาว มะเขือยาวเนี่ย เมื่อกี้ตอนที่ว่าหั่นเสร็จแล้วเนี่ย ผมไปแช่น้ำเกลือเนาะ ก่อนจะมาใส่เนี่ย คุณเอาไปล้างน้ำเปล่า เพื่อเอาเกลือออก แล้วค่อยเอามาใส่นะครับ ใส่เสร็จแล้วก็ผัดคลุกให้เข้ากัน ใส่มะเขือยาวมาได้สองนาทีนะครับ ก็คือผัดคลุกทั่วแล้ว เราก็จะเติมน้ำแล้วก็ผัด ใส่น้ำมาได้สองนาทีเนาะ ก็เริ่มเดือด เราก็จะปรุงรส ใส่ผงปรุงรส ใส่เกลือ จากนั้นคน ตอนนี้ผม ตุ๋นมาได้สิบนาที จากตอนที่ใส่น้ำ ตุ๋นจน สีของมะเขือยาวเนี่ย ผมเรียกว่าสลดเนาะ คุณดูตรงขอบๆของมะเขือยาวเนี่ยก็จะเปลี่ยนสี แบบนี้ แล้วผมชิมที่มันฝรั่งมันฝรั่งก็สุกแล้วเราก็จะใส่มะเขือเทศ แล้วก็ผัด ใส่มะเขือเทศมาได้ห้านาที คุณสังเกตที่น้ำนะครับน้ำจะประมาณนี้เนาะ ไม่ได้เยอะเกิน เราก็จะใส่นมสด จากนั้นคน เมื่อกี้พอเราใส่นมไปแล้วเนี่ย ผมตั้งต่อจนเดือด พอเดือดแล้วเนี่ยนับมาสองนาทีใส่ต้นหอม จากนั้นคนให้ทั่ว พอต้นหอมเปลี่ยนสีก็ปิดแก๊สได้ ไม่ถึงนาทีนะครับตอนที่ใส่ต้นหอมมาแล้วเนี่ยพอคนทั่วแล้วก็ปิดแก๊สได้เลย เรียบร้อยสำหรับแกงกะหรี่มะเขือยาวเนื้อสับ เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ แกงกะหรี่มะเขือยาวเนื้อสับ วันนี้ที่ผมชิมเนี่ยผมจะมีเครื่องเคียงมาด้วยอันนี้จะสอนแบบง่ายๆเนาะ ก็คือคุณหั่นแตงกวาพริกชี้ฟ้าแดง หอมแดงจะใช้เป็นหอมแดงไทยก็ได้หรือว่าจะใช้เป็นหอมแขกก็ได้แตงกวาเนี่ยหั่นชิ้น ไม่บางเกินให้มีความกรอบ พริกชี้ฟ้าหั่นไม่หนาเกินหั่นพอดีพอดีส่วนหอมแดงเนี่ยซอยบางๆแล้วก็คลี่ออก ใส่มะเขือเทศเข้าไปด้วยหั่นมะเขือเทศเนี่ยหั่นเป็นเต๋า จากนั้นคุณ โรยเกลือ เกลือก็ประมาณหยิบมือแบบนี้โรยเข้าไปแล้วก็บีบมะนาวใส่สักครึ่งซีกหรือหนึ่งซีกก็ได้ถ้าคุณชอบเปรี้ยวนิดนึงแล้วก็คลุกๆก็ใช้ได้แล้วครับเป็นเครื่องเคียงสำหรับแกงกะหรี่ ก็จะทำให้รสชาติละมุนขึ้น แล้วก็ แก้เลี่ยนได้เผื่อบางคนกินแล้วรู้สึกเลี่ยน ก็ชิมนะครับ คำ เล็กๆ รสชาตินะครับ จะมีรสชาติเค็มนำนิดๆ แล้วก็ มีหวานจากพวก ผักที่ใส่ทั้งมะเขือยาวแล้วก็มะเขือเทศ รสชาติกลมกล่อมเข้มข้น เผ็ดร้อนนิดๆ อร่อยมากๆครับ ลองทำดูนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ
ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้กับเพจชาริฟคาน ดาดูเคนด้วยนะครับ แล้วกดติดตามนะครับ ผมมีคลิปสอนทำอาหารต่างๆ อีกเยอะแยะเลยครับ ที่จะลงให้ดูเนาะ แล้วสำหรับใครที่ ดูทางช่อง YouTube ก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ มีปัญหาสงสัย inbox เข้ามาที่เพจได้เลยนะครับ ที่เพจชาริฟคาน ดาดูเคน เดี๋ยวผมตอบให้ทุกคำถามครับ
สำหรับคนที่ชอบกินแกงกะหรี่ อยากทำแกงกะหรี่เป็น อยากทำแกงกะหรี่อร่อย แต่ไม่รู้จะเริ่มยังไง และไม่รู้จะเรียนที่ไหน เคยดูจาก YouTube แล้วทำออกมากินไม่ได้ รสชาติไม่เป๊ะ หรือบางทีเวลาที่จะทำเนี่ย ก็ติดขัดปัญหาเล็กๆน้อยๆ เช่น หาเครื่องเทศไม่ได้ หาเครื่องแกงไม่ได้ หาพริกแกงไม่ได้ ผมชาริฟคาน ดาดูเคน ขอเสนอคอร์ส แกงกะหรี่และแกงมาซาล่า ซึ่งจะช่วยแก้ปัญหาพวกนี้ให้คุณแบบเบ็ดเสร็จ เนื้อหาของคอร์สแกงกะหรี่และแกงมาซาล่า หนึ่ง เรียนทำเครื่องเทศ เรียนผสมเครื่องเทศด้วยตัวคุณเอง โดยใช้วัตถุดิบที่หาง่ายๆ เพื่อความสะดวก ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน คุณก็สามารถทำแกงกะหรี่ได้ สอง เรียนทำเครื่องแกง เรียนทำพริกแกง โดยใช้วัตถุดิบตามท้องถิ่นที่คุณอยู่ สาม เรียนทำแกงเนื้อน้ำมัน สี่ เรียนทำแกงไก่น้ำมัน ห้า เรียนทำแกงแพะน้ำมัน ที่พูดมานะครับ ไม่ใช่ว่าเนื้อหาอย่างเดียวแล้วก็เปลี่ยนแค่เนื้อเป็นไก่เป็นแพะเนาะ เพราะว่า ทุกอย่างเนี่ยเนื้อสัตว์แต่ละอย่างเนี่ยมีกลิ่นที่ต่างกัน หก เรียนทำเนื้อซี่โครงอบขมิ้น เจ็ด เรียนทำแกงมาซาล่าไก่มันฝรั่ง แปด เรียนทำผัดผงกะหรี่โดยใช้วัตถุดิบจากอาหารทะเล เก้า เรียนทำไก่ผัดผงกะหรี่ สิบ เรียนทำแกงกะหรี่ไก่แบบมีน้ำ สิบเอ็ด เรียนทำแกงเนื้อแบบมีน้ำ สิบสอง เรียนทำแกงกะหรี่แพะแบบมีน้ำ สิบสาม เรียนทำตับผัดผงกะหรี่ สิบสี่ เรียนทำเครื่องในไก่ผัดผงกะหรี่ สิบห้า เรียนทำแกงถั่ว แกงถั่วเนี่ยผมจะลงรายละเอียด อีกนิดนึงก็คือ แยกเป็นถั่วทอง ถั่วเหลือง และถั่วเขียว สิบหก เรียนทำแกงถั่วใส่มันฝรั่ง สิบเจ็ด เรียนทำเนื้อสับผัดผงกะหรี่ และพิเศษนะครับมีของแถมให้ ของแถมก็มี สิบแปด เรียนทำน้ำพริกมะเขือเทศ น้ำพริกมะเขือเทศที่จะสอนเนี่ยเป็นแบบปากีสถานเนาะ เป็นเครื่องเคียง สิบเก้า เรียนทำอาจาดที่เอาไว้กินกับแกงกะหรี่ ยี่สิบ เรียนทำอาจาด ที่มีส่วนผสมของโยเกิร์ต และ ยี่สิบเอ็ด กับ ยี่สิบสอง เนี่ยเป็นของแถมปริศนาเนาะ ทั้งหมดนี้นะครับ ผมทำเป็นคลิปลงไว้ในกลุ่ม คุณจะดูซ้ำกี่รอบก็ได้ คุณจะดูตอนไหนก็ได้ มีปัญหาสงสัย คุณก็ inbox เข้ามาถาม ผมเนี่ยจะตอบคำถามด้วยตัวของผมเอง สมัคร inbox เข้ามาที่เพจชาลิฟคานตาดูเคนะครับ สวัสดีครับ